สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Coinmaster กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเจ้าตัวนี้นะครับ Auto Click ครับ ไว้สำหรับกด เปิดกล่องอัตโนมัตินะครับ แบบว่าเรากดตั้งไว้แล้วก็เราไปทำอย่างอื่นได้สบายครับ มันกดอัตโนมัติเลยครับ มา กับ Google Play เลย ก็พิมพ์ว่า อันนี้ครับ Auto Click นะครับผม แล้วก็ ดาวน์โหลดอันนี้นะครับ ก็ ตัวนี้แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดคลิกตรงนี้แล้วกดตกลงได้เลยครับ กดตรงนี้เลยฮะ แล้วก็กด start เดี๋ยว ตรงนี้แล้วมันจะขึ้นตรงในหน้านี้มานะครับ นี่แถบซ้ายมือเนี่ยครับ กดเข้าเกมได้เลยครับ เอาละครับ เรามาอยู่ในหน้าเกม Coinmaster เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ตรงซื้อครับ เลื่อนให้มันอยู่มุมนี้นะครับผม แล้วก็กดเป็นรูปกล้องตรงนี้นะครับ กดหนึ่งทีครับ แล้วมันจะขึ้นวงกลมตรงนี้นะครับ ให้เรากด กดติ๊กแล้วขึ้นเลขหนึ่งให้มันเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องเสร็จแล้วให้เรา ติ๊กตรงนี้อีกหนึ่งทีให้ขึ้นเลขสองนะครับ มันจะปิดการ์ดนะครับ และให้เรากด ซื้อกล่องอีกทีให้ขึ้นเลขสามนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ มาดูกันนะครับ แล้วกด กดตรงนี้ได้เลยครับ ให้มันเปิดกล่องเองนะครับ ให้มันเปิดกล่องอัตโนมัตินะครับ มันจะช้านิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ นี่ครับ เราเปิดมา ดูนะครับ นี่ครับ สามารถทำตั้งไว้ให้มันเปิด เองได้ตามสบายเลยครับ เราไปทำอย่างอื่นได้ครับ เปิดตั้งไว้ โอเคครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ